รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่วัดธรรมปัญญา จังหวัดนครนายกได้มีการสวดพุทธาภิเษกองค์หลวงพ่อเสาห้าสวดนพเคราะห์เสริมดวงเสริมทรัพย์ เสริมความเป็นสิริมงคล และหน้าที่การงานที่ก้าวหน้ามั่นคง โดยมีพระนั่งปก5รูป เมื่อเวลา 15:15 น.ของวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 แรม 3 ค่ำเดือน 3 ปีมะเสง วันเสาร์ที่ 4 วัดธรรมปัญญาตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกได้จัดพิธีสวดมนต์พุทธาภิเษกองค์หลวงพ่อเสาห้าพร้อมสวดนพเคราะห์เสริมดวงเสริมทรัพย์ เสริมความเป็นสิริมงคลเสริมโชคลาภหน้าที่การงานโดยมีพระครูสุธรรมปัญญาวุฒิเจ้าอาวาสวัดธรรมปัญญา เป็นประธานสงฆ์พร้อมมีเกจินั่งปกอธิษฐานจิตสวดมนต์พุทธาภิเษกสวดนพเคราะห์เสริมความเป็นสิริมงคลให้ตัวเองและครอบครัว เสริมดวงเสริมทรัพย์ เสริมบารมีเสริมโชคเสริมลาภเสริมหน้าที่การงานตั้งแต่เวลา 15:15 น.ถึง 17:15 น.โดยมีนักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชน รวมทั้งประชาชนที่อยู่ในจังหวัดนครนายกเข้าร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก สำหรับวัดธรรมปัญญาถือเป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุกว่า 100 ปีมีหลวงพ่อเสาห้าเป็นพระประธานอยู่ในพระอุโบสถ ความพิเศษของพระอุโบสถหลังนี้ที่ชาวบ้านนิยมมาทำบุญกันก็คือมีบ่อน้ำอยู่ใต้โบสถ์เป็นบ่อน้ำที่ไม่เคยแห้ง ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และใครที่ศรัทธาในเรื่องของพระพุทธศาสนามาที่วัดธรรมปัญญา ก็ต้องมาลอดโบสถ์ไหว้พระทำบุญโดยเฉพาะหลวงพ่อเสาห้าพระประธานภายในพระอุโบสถ ที่ใครๆก็สามารถมาขอกราบไหว้สักการะได้บูชาได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยทางวัดก็จะจัดพิธีนี้ทุกวันเสาร์เพื่อความเป็นสิริมงคลของคนในพื้นที่จังหวัดนครนายก และนักท่องเที่ยว รวมถึงสายมูที่จะต้องเดินทางกันมาทุกวันเสาร์เพื่อมาร่วมสวดมนต์พุทธาภิเษก ต่อหน้าองค์หลวงพ่อเสาห้าโดยเฉพาะผู้ที่เกิดวันเสาร์ก็จะนิยมกันมากราบและสวดมนต์นพเคราะห์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของตัวเองและครอบครัว ให้เป็นสิริมงคลในการประกอบสัมมาอาชีพ โดยหวังว่าในการสวดนพเคราะห์แล้วจะได้บุญบารมีเพิ่มมากขึ้น ในการทำบุญก็จะส่งเสริมเกื้อกูลกัน
ได้สำนึก